พร้อมแล้วนะคะปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบมือเลยค่ะพี่อนุบาล3/3ก็พร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล3/3วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีมีประโยชน์ หมายถึงอาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ร่างกายสามารถย่อยอาหารเหล่านั้น เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง นั่นก็คืออาหารหลัก5หมู่ ซึ่งประกอบไปด้วย
อาหารหลักหมู่ที่ 1 โปรตีนได้จากเนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว ซึ่งโปรตีนมีความจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย เพื่อให้ร่างกายมีความเจริญเติบโต รวมไปถึงช่วยสร้างกล้ามเนื้อและซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอ
อาหารหลักหมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตได้จากข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน ซึ่งคาร์โบไฮเดรตจะให้พลังงาน และความร้อน ช่วยให้ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุด ส่วนที่เหลือจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายได้ อาหารหลักหมู่ที่ 3 เกลือแร่ได้จากพืชผักต่างๆ ซึ่งเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆจากผักเป็นสารอาหารที่ร่างกายของเราต้องการและขาดไม่ได้เพราะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อ เช่นกระดูกและฟัน ทั้งนี้ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงช่วยซ่อมแซมเซลล์เสียหาย
อาหารหลักหมู่ที่ 4 วิตามินได้จากผลไม้ ซึ่งประโยชน์ของวิตามิน บำรุงสุขภาพเหงือกและฟัน สุขภาพตามผิวหนังให้สดชื่น ช่วยให้ระบบการย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติ
อาหารหลักหมู่ที่ 5 ไข มัน ไขมันจากพืชและสัตว์ โดยแหล่งอาหารที่ให้ไขมันจะแบ่งเป็นไขมันอิ่มตัว ที่ส่วนใหญ่จะได้จากสัตว์ เช่น น้ำมันหมู น้ำมันไก่ ครีม เนย ชีส และไขมันไม่อิ่มตัว จากพืชบางชนิด เช่น น้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง ซึ่งประโยชน์ของไขมัน ช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมัน ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย การทานอาหารให้ครบ5หมู่เป็นประจำที่อุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามินและไขมัน เพื่อให้ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และได้สารอาหารที่ครบถ้วน นอกจากการทานอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดื่มน้ำ และพักผ่อนให้เพียงพอ จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วย 1 2 3 โชคชัยขอบคุณค่ะ
โชคชัยขอบคุณค่ะ โอ้โห เก่งมากนะคะ พี่อนุบาล3/3ซึ่งอาหารมีประโยชน์เนี่ยมีด้วยกัน 5 หมู่ใช่ไหมทุกคนลูกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารนะคะ ให้ครบทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ โดยหมู่ที่ 1 นะคะ โปรตีนนะคะ คุณนัทจะย้ำอีกรอบนะคะลูกนะ โปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ ไหนใครไม่ทานเนื้อสัตว์เลย ใครไม่ทานเนื้อหมู เนื้อไก่นะคะอย่าลืมให้รางวัลด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หมู่ที่ 4 นะคะ นั่นก็คือวิตามินนะคะ ก็คือผลไม้ เด็กๆได้ทานผลไม้ทุกวันไหมคะลูก ได้ทานนะคะ โรงเรียนเราจัดผลไม้ให้เด็กๆทานทุกวันอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ หมู่สุดท้ายเลยก็คือไขมันนะคะ พวกน้ำมันนะคะ น้ำมันจากพืช น้ำมัน โอ้เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยค่ะ